สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็คนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ก็อยู่ในช่วงเคล็ดไม่ลับกับเกม Overwatch นะครับ ก็ อย่างตอนนี้ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ผมจับ Mercy มา ซึ่งอาจจะเห็นแล้วอยู่ในหัวคลิปนะครับ ที่ผมจะบอกว่าการฝึกทำ super jump ของ Mercy นะครับ ก็ มันไม่ได้ยากครับ มันอยู่ที่การเซตอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ การฝึก basic การทำ super jump ของ Mercy ง่ายๆนะครับลำดับแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการพุ่งแบบพุ่งไปหากับพุ่งทำ super jump มันจะไม่เหมือนกันนะครับ โปรดสังเกตง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อนนะครับผม ก็คือการปกติเราจะพุ่งไปหาเพื่อนนะครับ เราจะกด shift นะครับ พุ่งไปหาเพื่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าตัว Mercy ลอยอยู่อย่างเงี้ยเราจะ spacebar มันก็จะไม่ขึ้นให้นะ ครับ
Heroes never die.
ผมมือลั่นขอโทษผมมือลั่น <laughs> ผมมือลั่น cut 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 โอเคครับมาแล้วครับผมก็เมื่อกี้มือลั่นไปหน่อย <laughs> มาแล้วนะ ทีนี้ผมก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าถ้าพุ่งไปปกตินะครับ คือกด shift
I'm with you.
เมอร์ซี่จะลอยตัวจากพื้นนะครับ จะลอยตัวจากพื้นไปหาเพื่อน แต่ถ้าเราจะทำ super jump เราต้องกด control กับ shift พร้อมกันนะครับ เพื่อพุ่งไปหาเพื่อนนั่นเองครับ นี่ครับผมจะทำให้ดูนะครับรอดูนะครับ เนี่ยครับ คือตอนที่พุ่งไปหาเพื่อนนะครับ ถ้าใครสังเกตง่ายๆ ก็คือตอนที่ Mercy พุ่งไปหาเพื่อนนะครับ ถ้าเรากด shift กับ control พร้อมกันเนี่ย ตัว Mercy จากที่จะบินขึ้นสูงแล้วพุ่งไปหา มัน Mercy จะกดตัวเองลงต่ำวิ่งเลียบตามพื้นนะครับ สังเกตง่ายๆสังเกตใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นแบบ พุ่งแบบ super jump นะครับ เนี่ยครับ
I'm here.
เห็นไหมครับผม มีคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพุ่งธรรมดาไปดูนะ ผมจะลองพุ่งธรรมดาดูนะ ดูนะ ดูนะ อันนี้คือกด shift ธรรมดานะครับ ทุกคนเห็นข้อแตกต่างไหมครับ คือตอนที่ Mercy พุ่งไปหาเพื่อนอะธรรมดา Mercy จะลอยตัวเองขึ้นไปหาเพื่อน แต่ถ้าแบบทำ super jump Mercy จะกดตัวเองลงนะครับ แล้วก็มุดไป แล้วก็พอไปหาเพื่อนตัวเองจะดีดตัวขึ้นนิดนึง ตึ้งนึง จังหวะที่กำลังจะดีดตัวเองขึ้นนะครับ ให้เรากด spacebar เพื่อแตะให้ Mercy ทำ super jump นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับผม คือก่อนที่จะถึงเพื่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวเพื่อนเนี่ย Mercy จะทำการชะลอตัวเองนะครับ จะทำการชะลอตัวเองจังหวะหนึ่งกำลังจะถึงมันจะชะลอตัวเองครับ แต่ถ้าเราไม่ทำ super jump จังหวะนั้น Mercy จะเด้งตัวเองขึ้น ในช่วงเวลานี้ครับแค่นิดเดียวนะครับผมจับ trick ตรงนี้แค่นิดเดียว แตะ spacebar หนึ่งที Mercy จะพุ่งตัวเองทำ super jump ครับ อ่ะลองใหม่อีกทีนึงนะครับ อันนี้คือพุ่งธรรมดานะครับ คือกด shift ธรรมดา ให้สังเกตดีๆนะครับ ว่าติดหรือไม่ติดให้ดูตอนพุ่งไปนะครับ
Your support has arrived.
อันนี้คือไม่ติดครับ อันนี้คือไม่ติดนะ เพราะว่า Mercy แค่พุ่งตัวเองไปเฉยๆ แต่ถ้าจะทำ super jump นะครับ ก็ ให้ Mercy หมอบไปกับพื้น อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ คือได้นะครับ แต่ผมกด spacebar ไม่ทัน คือดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บ slow แล้วก็ขึ้น เนี่ยครับ แค่นี้เองครับผม แล้วผมมีอีก trick หนึ่งนะครับ ที่เป็นเกร็ด trick เล็ก ๆ น้อยๆสำหรับการทำ super jump ให้ง่ายขึ้นนะครับ เข้าไปที่ Option นะ แล้วก็เข้าไปที่ Control เลือกหัวข้อไปที่ Movement นะครับ ไอตัวผมอ่านไม่ออกนะ Crush หรอหรือ Cruise ที่ว่ามันเป็นการกด Control เพื่อนั่งอะครับ ผมเปลี่ยนให้เป็น Alternate เพราะว่าเวลากดอะนิ้วก้อยผมจะแตะที่ Shift นิ้วโป้งผมจะแตะที่ Alternate แล้วพอกด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับ มันจะกดง่ายกว่าที่จะกด Control กับ Shift บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ผมถนัดแบบนี้ผมก็เลยว่าจะบอก trick เล็กๆน้อยๆก็คือการเปลี่ยนให้เป็น Shift กับ Alternate พอกดพร้อมกันเสร็จปั๊บมันก็จะมุดไปครับ แล้วก็spacebar ขึ้นจะง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็เกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะ วันนี้ก็เป็นขอสั้นๆ <laughs> นี่ครับ ลองดูใหม่อีกทีหนึ่งครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ super jump ของ Mercy ครับผม ง่ายๆครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆขอใหม่อีกทีนึงนะเผื่อผมบางทีก็ทำผิดทำพลาดเหมือนกันนะ ปึ๊บมุดเข้าไปเด้ง ครับผม ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็จบไปแล้วครับกับการทำ super jump ของ Mercy นะครับ ถ้าโอกาสหน้าผมได้รู้อะไรเยอะๆกว่านี้ ผมจะเอามาให้กับทุกคนได้รู้แล้วก็เทคนิคต่างๆของเกม Overwatch นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำช่วงเคล็ดไม่ลับต่อนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปโผล่เกมไหนบ้างนะช่วงเคล็ดไม่ลับนะ แต่ช่วงนี้ผมสิง Overwatch อยู่ ผมก็จะพยายามทำเกี่ยวกับ Overwatch นะครับ ผมก็สามารถไปดู live stream ผมได้ที่เพจ Aizomaru นะ ครับผมฝากช่องทางการติดตามเพียงแค่นี้นะครับ ผมเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ